สวัสดีครับ ไก่เขี่ย ชาแนล มื้อนี้ก็สิพามาทำเมนูปลาบู่ผัดขึ้นฉ่ายครับ นี่นะครับ ปลาสดๆ คือเก่าครับ ได้มาหลาย ก็เอามาล้าง เตรียมเครื่องครับ มาเริ่มกันครับ นี่ครับ มีขิง มีต้นหอม ขึ้นฉ่าย หอมใหญ่ พริก กระเทียมครับ เดี๋ยวขาดบ่ได้คือปลาบู่ครับผม ปรุงรสก่อนครับ ตั้งกระทะแล้ว ใส่เต้าเจี้ยวครับ ใส่น้ำมันหอย น้ำตาลปรุงรสปกติครับ แล้วก็ อ้าว เดือดแล้วก็เอาปลาลงไป เคี่ยวให้มันเข้ากันครับ ใส่ผักครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว แบ่งปันกันครับ มาครับ มากินข้าวนำกันบาดนี่ อุ้ย ราดข้าวนี่บอกเลยว่าน้ำหอมหอมครับ แบบเนื้อก็หวานคัก อ่ะ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ